รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พวกเรานักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ภาคพยัพเชียงใหม่ ศูนย์การจัดการพิเศษจอมทอง สาขาการจัดการภาคสมทบ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง บ้านสีแดนเมือง อำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ ว่ามีแนวคิดนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไร และวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับผู้นำชุมชนครับ
ต่อจากนี้ไปคนดีอยากขออภัย สิ่งที่ทำเอาไว้โกรธกันทั้งวันมากพอจะง้อยังไง อยากให้เปลี่ยนใจรู้สึกว่าเป็นอย่างไร คิดหนักฉันลำบากใจ ทุกอย่างที่ทำคราวนั้นให้เธอเสียใจ ยอมแล้ว ฉันยอมให้เธอทุกอย่างต่อไปไม่มีแล้ว ฉันยอมให้เธอหมดใจ ยังเจ็บช้ำความหลังที่ฉันทำผิดไปจะยอมให้เธอคนนี้ยิ่งกว่าใครเพื่อทดแทนในสิ่งที่ทำพลาดไป ต่อจากนี้ไปคนดีจะคิดยังไง ให้อภัยกันไหมโกรธกันทั้งวันฉันกลัวจะเสีย
สวัสดีค่ะ นี่คือผู้ใหญ่บ้านประพันธ์ ปัญญาคำ ผู้นำหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงบ้านศรีแดนเมือง คือบุคคลที่เราจะมาสัมภาษณ์ในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลุงช่วยแนะนำตัวเองให้ทุกคนได้รู้จักหน่อยค่ะ
ครับก็ขอสวัสดีครับนักศึกษานะครับเนาะที่มาจากจอมทองนะครับ ผมนายประพันธ์ปัญญาคำเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 บ้านศรีในเมือง ซึ่งเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็พอดีตาม ความเป็นไปเป็นมาของคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากทาง องค์การพัฒนาชุมชนของอำเภอดอยหล่อ ที่ได้มาประชุมประชาคมชาวบ้านเกี่ยวกับ การ การเพาะปลูกหรือทำ พืชผักสวนครัวรั้วกินได้นะครับเนาะนี่ก็มีโครงการหลายโครงการที่เพิ่นเข้ามาช่วยเหลือ ก็จะเป็นการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไก่นะครับเลี้ยงไก่เลี้ยงหมู ก็เพาะเห็ดนี่ก็ได้รับการสนับสนุนจากทางเกษตรอำเภอพ้องเกษตร จะเป็นทางกศน.ทางปศุสัตว์นะครับนี่ก็เปิ้นจะมาดูแลเป็นพิธีกรหรือวิทยากรให้นะครับให้ความรู้
ครับ
จนเกิดเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ก็ตั้งกลุ่มกันประมาณ30คนตอนนั้นนะครับ
อ๋อ
ก็เริ่มตั้งกลุ่มกันมา30คนเข้าร่วมอบรมและศึกษาดูงาน ในการ เลี้ยงดูหรือการเลี้ยงสัตว์นะครับหรือหมูหลุมต่างๆที่เคยทำกันมานะครับ
อืม
นี่ก็ เป็นว่าบรรลุผลเนาะ
ครับ
การ ทำหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
อืม
นี่ก็ หลายหลายครอบครัวอยู่ที่เปิ้นบ่ได้ไปอบรมเปิ้นก็ เฮียนตัวทีหลังนะครับ
อืมครับ
คือก็ มีการปลูกด้วยกันอยู่ ที่หันว่ามัน สำเร็จเนาะนี่ก็เปิ้นก็ ชาวบ้านก็เริ่มตัวกันไปครับ
อ๋อ แล้วก่อตั้งขึ้นมานานหรือยังครับ
อันนี้ปีประมาณปี53 54นะครับ
54 อ๋อ
54
อ๋อครับ
เพราะผมเป็นผู้ใหญ่บ้านปี53เนาะ
อ๋อครับผม
54ก็ทางพัฒนาชุมชนก็เริ่มเข้ามา
แล้วแต่ละหมู่บ้านนี้ ต้องมีอะไรบ้างครับปลูกอะไรบ้างเลี้ยงสัตว์อะไรบ้าง
มันจะมี
เหมือนกันเลยไหมครับ
มันเหมือนกัน
อืม
จะมีกลุ่มเลี้ยงไก่พันธุ์ประดู่หางดำเนาะ
ครับ
ปลูกผักพืชผักสวนครัวเรากินได้
อืม
แต่ก็เลี้ยงหมูนะครับ
อ๋อ
เพาะเห็ด
อ๋อครับ ผมว่าผมอยากขอไปชมดูสวนรอบๆได้ไหมครับ
ครับได้เลยครับ
อ๋อครับ
ครับ
หลังจากที่เรา มาดูประวัติรู้ประวัติเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงของบ้านศรีแดนเมืองมาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยากรู้ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ ขอให้ คุณลุงช่วยพาผมไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับผม
ครับ
เชิญครับ
ในหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง บ้านศรีแดนเมือง จะมีการแบ่งพื้นที่ในการเพาะปลูก และเลี้ยงสัตว์ภายในพื้นที่ของตนเอง ทุกหลังคาเรือนจะมีการปลูกพืชตามความถนัดของแต่ละครัวเรือน บ้านหลังนี้จะมีการปลูกพืชผักสวนครัว เช่น การปลูกถั่วฝักยาว ปลูกผักเชียงดา
มะคอน
อันนี้คือแปลงอะไรเหรอครับ
ครับอันนี้ก็เป็นครอบครัวของนายเสวกปะอินเนาะนางใจคำปิน ปะอินซึ่งเป็น ครอบครัวที่ การทำเศรษฐกิจพอเพียงนะครับนี่ก็จะเป็นปลูกถั่วฝักยาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผักเชียงดาพริก
อ๋อ
ผสมกันไปนะครับคือเศรษฐกิจพอเพียง นี่ก็จะ หมุนเวียนกันไปเรื่อยๆนะครับ
อ๋อครับ
นี่ออกไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วปลูกผักกาดปลูกอย่างตัวนะครับ นี่ก็ เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงที่ นำแนว พระราช เนี่ย
ราชดำริ
แนวพระราชดำริเนาะขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใจนะครับนี่ก็หมู่บ้านได้ไปศึกษาไปอบรมมานะครับ
ครับผม
อันนี้ต้นกล้าพริกครับ
ผักจิงดา
ผักจิงดา
ครับ
เรือสำราญมีสาวงาม ดังมีมาลอยน้ำเสียงเพลงแสงไฟและวายฉันดี มีพร้อม
โดยข้างหลังของสวนจะมีการขุดบ่อน้ำ เพื่อใช้ในการรดน้ำพืชผักสวนครัวที่ปลูกไว้นะครับ
กัปตันแจ้งมา จอดเรือลันลา จอดบนหาดสวรรค์สวยงาม
อ๋อ นี่เป็นโรงน้ำดื่มของหมู่บ้านจ้ะค่ะ
น้ำดื่ม
แล้วแต่ก่อนมีคนมาเรียนเยอะไหมครับ
กศนเลย
ครับ
กศนมีเยอะอยู่
แล้วเด็กเด็กแบบประถม
เด็กประถมนี่ยุบไปรวมบุญดอนใจครับ ยุบได้หลายปีแล้ว
ลุงจะพาไปไหนคะ
ไปดูไอ้โรงเพาะเห็ดครับ
อ๋อ อยู่ตรงไหนคะ
อยู่ตรงเกาะศูนย์กศน
อ๋อ
ชีวิตจริงของเรามันต่างไปแล้วมันจะมีทางไหน
ส่วนที่นี่ก็จะเป็นโรงเพาะเห็ด โดยชาวบ้านส่วนใหญ่ในหมู่บ้านจะมาช่วยกันเพาะเห็ด โดยจะนำไปแปรรูปกลายเป็นผลิตภัณฑ์ เพื่อนำไปเป็นรายได้เสริมให้แก่ชาวบ้าน
ตอนนี้ก็มาถึงนะครับ สถานที่เพาะเห็ดนะครับ
ครับ
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้ไม่ใช่จะเพาะเชื้ออะไรก็จะเอามานึ่ง
อ๋อนึ่งได้เลยด้วยเลยครับ
ครับนึ่งด้วยนึ่งให้ เชื้อมัน แตกไปแล้ว
ครับ
ที่ดีอยู่ไหน
การเพาะเห็ดนี่มีอย่างในเชื้อนะพ่อครับ
มันจะมีอันนี้คือจะอัดคือจะเป็นแกบเนาะจะ มีแกบแล้วก็จะถ้าอัดเรียบร้อยแล้วคือบดอัดคือ กระแทกกระแทกเรียบร้อยแล้วก็จะมีเชื้อนี่จะมาหยอดตรงนี้
อ๋อ
หยอดที่มันจะแล้วก็ลดน้ำไปเรื่อยๆนะ ลดน้ำไปเรื่อยๆก็จะพอดีนี่ช่องที่มันนี้ก็จะเห็ดก็จะออกตรงนี้นะครับ
เขาเรียกว่าเห็ดอะไรครับ
เห็ดนางฟ้าครับ
อ๋อเพราะเห็ดนางฟ้านะครับ
ครับผม
เวลารดน้ำนี่วันละกี่ครั้งนะครับ
เช้าเย็นครับ
เช้าเย็น
ได้เวลาเท่าไหร่ครับที่มันจะออกมาครับ
ประมาณสักเดือนนึงครับ
อ๋อ
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งก็เก็บได้นะครับ
ครับผม
ออกมาหัวเดียวหรือว่ายังไงครับ
อ๋อจะออกตามนี้ค่ะ ออกนี่เลย
อ๋อ
นี่จะเปิดถ้าเชื้อไปเรียบร้อยแล้วก็จะเปิดนี้ออก
อ๋อ
รดน้ำนี่
เช้าเย็นนะครับ
ก็ดูแต่เวลาเปียกแล้วก็เว้นไปสัก4-5 วันลดเตือน
นี่เป็นเปลือกข้าวใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อ
แกลบ
เก็บเนาะ
ถ้าจะเก็บนั้นไม่น้อย ที่เอ็นทำแล้ว
นี่เสร็จแล้วนะครับ
มันเพิ่มแสงเข้าครับ
มันจะเป็นตามรับว่าจะเป็นต้อมน้อยๆนะพอดีมันไม่ได้ทำนี้มันก็เลยเก็บไว้นานไปก่อน ก็จะทำเป็นต้อม ไอ้ว่า เกึ่งด้วย กันตีใบตองก็ได้จะเป็นสแลมนี่นะที่ก็ได้ พอแสงโค้งมา วิธีการเพาะเห็ด
วิธีการเพาะเห็ด
มีแบบตรงนี้นี่ ขั้นตอน ระยะเวลา
เดี๋ยวเราจะไปดูไก่ประดู่หางดำกันนะครับ
ชาวบ้านเกือบทุกหลังคาเรือนจะเลี้ยงไก่ประดู่หางดำ หลังจากนั้นก็จะนำไปขายเพื่อเป็นรายได้ให้กับตัวของชาวบ้านเอง
อันนี้ไก่ ประดู่หางดำนี่มันแตกต่างกับไก่อย่าง อื่นยังไงครับ
มันคือไก่ประดู่หางดำนี่มันจะโตเร็วนะวะใหญ่เว้ยครับ มันจะใหญ่เว้ย ไก่เมืองเขานี่มันจะแจ้หน่อย แต่จะกินลำหน่อย
แล้ววิธีการดูแลนี่ต่างจากไก่อื่นไหมครับ ให้อาหารอะไรเงี้ยครับ
เพื่ออาหาร 3 เวลา
อ๋อ3 เวลา
เจ้าตอนแมลง3 มื้อ
กินเหมือนคนเลยนะครับเนาะ
แต่ความพื้นเมืองนี่เขาจะปล่อยไปอะไร ปล่อยไป
กว่าจะโตนี่นานเหรอครับ
2 เดือน 2 เดือนครึ่งได้ขาย
2 เดือนนี่ได้ขายเลยนะครับ
เกินกว่านั้นจะไม่ได้ละ
อ๋อ
เข้า
จะเสี่ยงหนักต้นทุนหนัก
ต้นทุนหนักนะครับ
ถ้าขายนี่มีคนมารับเอาหรือว่าอย่างไงครับ
เขาต้องไปรับซื้อจาก ฟาร์มเปิ้นอ่ะซื้อลูกไก่อ่ะ จากฟาร์มของลุงซีโอน สันทรายอ่ะ
ครับ
เคยไปก่อนไปดู
แล้วคนไปซื้อเอา
เปิ้นมารับซื้อ
เลี้ยงว่า ไปซื้อเอาจากฟาร์มตัวน้อยๆแล้วก็ พอใหญ่มาเพื่อจะมารับซื้อต่อ
เป็นอย่างครับเนี่ย
อันนี้จะเป็นยุ้งข้าวเนี่ยมุงด้วยตองตึงเนาะเป็นยุ้งข้าวเก่าละ
อ๋อ เพิ่นเอาไว้อย่างครับ
อ๋อไปเก็บข้าวที่เขาเตี้ยปลูกอ่ะ
ครับ
เก่าแล้วมันถ้าจะมาจอย
อ๋อ
ครับ
จะสังเกตได้ว่าทุกๆหลังคาเรือน จะประกอบไปด้วยอาชีพในพื้นที่ของตนเอง โดยที่แทบไม่ต้องไปไหนเลย เพราะชาวบ้านมีพื้นที่ เพื่อที่จะใช้ทำนา ทำฟาร์ม และเกษตรกรรมอื่นๆครับ
ลุงครับนี่น้ำนี่มาจากไหนล่ะครับ
มาจากอำเภอแม่วาง ที่
อ๋อเป็นน้ำคลองชลประทานครับ
กับชลประทาน ที่อำเภอแม่วางลำเหมืองหนองเย็น ลำเหมืองหนองเย็นครับ
อ๋อครับเอาน้ำนี่เอาไว้ใช้รดต้นไม้นะครับเนาะ
เป็นแถวหน้าโรงยาอะไรอย่าง
ทำนาทำไร่ ทำสวน
ถ้าเราจะเอาน้ำเข้านาให้เขาทำไงครับ
มันจะมีฝายอยู่นู่น
2 เดือนแล้ว
มีที่ปิดเปิด
อ๋อครับ
ให้น้ำเข้าได้
นี่เราไปดูแปลงผักเชียงดานะครับ
นี่
ยอมแล้วฉันยอมให้เธอทุกอย่างต่อไปไม่มีแล้ว
แม้กระทั่งสวนลำไยที่นี่ก็ยังมีครับ อีกทั้งยังมีการปลูกผักเชียงดาและต้นกล้วยแทรกเข้ากับสวนลำไยอีกด้วยครับ
อ๋ออันนี้คือสวนลำไยครับ
ครับสวนลำไยพอดีที่มันว่างก็จะปลูกผักเจดาก็แซมไว้
อ๋อ
ปลูกให้เป็นอาชีพเสริม
อ๋อ
อาชีพเสริมอันนี้ก็ช่วงนี้ก็กิโล45 บาท
อันนี้ปลูกไว้ขายแล้วครับ
เก็บยอด ครับปลูกไว้ขายกินได้ แต่บอกว่าอร่อยเท่าไหร่
จะเก็บยอดแบบนี้นะครับ
เชียงดา
เข้าไปทำอะไรบ้าง
คือมันคงจะไว้ คือต้มอ่ะแกงอย่างนี้นะครับ
เอาไปแกงนะครับ
แกงแค่แกงต้มอย่างพ่อไง
ครับ
คือว่าไปแก่นี่ เขาบอกว่า ก็จะเอาเป็นชาไปไงนะครับ พอดีมันยังไม่มีโครงการเนี่ยเด้อ
คุณลุงมีความคิดเห็นอย่างไรครับที่ นำเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในหมู่บ้านของคุณลุงประพันธ์นะครับ
ครับก็สำหรับเศรษฐกิจพอเพียงนี้เนาะ ก็ได้รับความร่วมมือที่ผมว่านะครับนี่ก็มี รู้สึกว่ามันดีกับหมู่บ้านนะคือนำไปใช้เกี่ยวกับ ให้ว่าเป็นอาชีพเสริมนะครับ อันนี้ก็จะ คือปลูกไว้กินปลูกไว้ใช้นะครับ ก็เหลือกินแล้วก็ขายเนาะ
ครับ
นี่ก็เอาไปขายโดยกินโดยนะครับ
ครับ
คือก็หลักที่เพิ่นส่งเสริมนี่ก็คือว่า ช่วยให้มีรายได้เสริม เป็นอาชีพเสริมนะครับ
ครับ
คือหลังจากที่เรามี อาชีพหลักอยู่แล้ว เป็นต้นว่า ปลูกลำไยต่างๆปลูกที่เรามีอาชีพ แต่นี่ก็เป็น ในที่ว่าแนวพระราชดำริเนาะขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
เพื่อแนะนำมาการปลูกอาชีพเสริมนะครับ
ครับ
การเลี้ยงหมู การปลูกเพาะเห็ดปลูกเห็ดเพาะเห็ด
ครับ
เห็ดเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่นะครับ
ครับผม
นี่ก็คือเป็น คือ เอาไว้ คือปลูกไว้กินไว้ใช้นะครับ เลี้ยงไว้กินก็เหลือกินเหลือจากเอากินแล้วก็เอาไปขายนะครับ
ครับ
นี่ก็เป็นรายได้เสริมเข้ามานะครับ ในจุดนี้ ผมรู้สึกว่า เป็นการดีอย่างยิ่งนะครับ เกี่ยวกับ การหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงที่นำมาใช้นี้ ก็เป็นรายได้ให้กับชาวบ้านครับ
ถ้าสมมติว่า ถ้ามีหมู่บ้านอื่น อยากจะใช้เศรษฐกิจพอเพียงอย่างหมู่บ้านสีแดนเมือง ลุงมีคำแนะนำอย่างไรบ้างครับ
ครับนี้เนื่องจากก็ที่ผ่านมานี่ก็ ทางกศนเนาะเขาก็ไปปรึกษาทางกศน ทาง พัฒนาการอำเภอนี่ก็เขาเข้ามาเพิ่นว่าอยากจะตั้งเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนี่นะครับนี่ก็เพิ่นจะแนะนำเพื่อรวมกลุ่มกันนะครับ
ครับ
แล้วก็จะไปศึกษาดูงานที่อื่น เพื่อมานำเป็นตัวอย่างให้กับหมู่บ้านนะครับ
นั่นแนะนำหมู่บ้านอื่นนะครับ
ครับ
อ๋อครับ
ทัศนคติของ พวกเราที่ได้มาเยี่ยมชมหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงบ้านศรีแดนเมืองนะครับ พบว่าบ้านศรีแดนเมือง ปัจจุบันส่วนใหญ่มีการเพาะปลูกพืชผักสวนครัว และมีการเลี้ยงสัตว์ และการเพาะเห็ด เพื่อ สร้างรายได้เสริมให้กับตัวของชาวบ้านเอง แล้วยังมีการปลูกข้าวไว้ทั้งบริโภค และ ถ้าเหลือก็เอานำไปขาย เพื่อสร้างรายได้อีกทางหนึ่งให้กับตัวเองนะครับ ผมครับ
จากการที่ได้ไปศึกษาเกี่ยวกับหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงบ้านสีแดนเมืองนะครับ ชาวบ้านได้นำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในหมู่บ้านและสอดคล้องกับ 3 ห่วง 2 เงื่อนไขคือ 1. ความพอประมาณคือชาวบ้าน ได้ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงอย่างพอมีพอกิน 2. ความมีเหตุผล มีเหตุผลในการใช้เงิน และมีการวางแผนการใช้จ่ายเงินอย่างรอบคอบ และมีการวางแผนการใช้จ่ายเงินไว้เผื่อในอนาคต 3. การมีภูมิคุ้มกันในตัวเองคือ ชาวบ้านมีการ วางแผนพร้อมรับมือกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง คือการเพาะปลูก แบบพืชหมุนเวียน และมีอ่างเก็บน้ำเพื่อรองรับน้ำไว้ใช้รดน้ำพืชผักสวนครัว เงื่อนไขความรู้ ชาวบ้านมีการศึกษาและเรียนรู้ ในการเพาะเห็ด และทำปุ๋ยชีวภาพขึ้นมาเองเพื่อใช้เป็นรายได้เสริมของชาวบ้าน เงื่อนไขคุณธรรม ชาวบ้านมีความอดทนและมีความเพียรพยายามที่จะศึกษาหาความรู้ให้กับตนเอง เพื่อนำไปพัฒนาหมู่บ้านของตนเองในตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ให้ปอนถ่ายนะ
หนึ่งสอง
ถ่ายไปเลย
สวัสดีครับ พวกเรานักศึกษา
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ลืม
สุดท้ายผมขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามคลิปนี้ หวังว่าจะให้ประโยชน์แก่ทุกท่านได้นะครับ